เอาละครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวสวนเจ้าต้นต้นอะไรนะครับ ต้นอ๋อต้น Moon Mango นะครับ นี่นะครับ ต้น Moon Mango นะครับ โอเคครับ งั้นเราก็ได้เวลาไปปลูกกันเลยนะครับ อุ้ย ปลูกตรงไหนได้บ้างเนี่ย ที่เต็มไปหมดเลยครับทุกคน ผมว่าผมต้องโละตรงนี้ออก โอเค ต้องโละตรงนี้ออกโละออกก่อนแล้วกัน โอเคครับโอ้ยลบออกยากมากครับ ดูก่อนครับ ลบ ลบก่อนนะครับ โอเค มานะครับ ต้นบลูเบอร์รี่ก่อนนะครับ ต้นสุดท้ายแล้วมาครับ เรามารีวิวกันนะครับ ต้น Moon Mango อุ๊ย ยังเหลืออีกต้นหนึ่งครับยังเหลืออีกต้นหนึ่งลบก่อนโอเคครับ ต้น Moon Mango ของเราเนี่ย งั้นเราจะปลูกเลยละกันนะครับ ดูครับรดน้ำรดน้ำ วางวาง แล้วผมว่ารดน้ำไม่น่าพออย่างเดียวนะครับ ผมว่าผมน่าจะต้องเอาไอ้นี่เพิ่มมาอีก เป็นสปริงเกอร์ สปริงเกอร์ basic นะครับ เพราะมีแค่นี้ครับ เพราะ godly ผมเอาไปทำให้ Moon Melon มันใหญ่หมดแล้วครับ รดน้ำต่อเลยแล้วครับ โอเค รดไปเรื่อยๆ ไม่รู้ว่ามันจะขายแพงไหม ใครที่รู้ก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับ ว่ามันขายแพงไหม เพราะผมซื้อมาต้องพันล้านเลยนะครับ ต้นละพันล้านเลยนะครับทุกคน กว่าผมจะได้มันมาเนี่ย โคตรยากลำบากเลยครับ แล้วมาดูนะครับ นี่ครับ ตัดมาตอนโตเลยก็แล้วกัน นี่ อันนี้ตอนโตแล้วนะครับ งั้นผมต้องรอมัน รอมันออกผลนะครับ ผมต้องรอให้มันออกผลอีก นี่ครับ ผมตัดมาตอนโตแล้ว นี่ครับ ตอนมันโต เอ้ย ผมเก็บผลก่อนครับ ผมว่าผมไม่เก็บดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาเก็บกันละกัน เดี๋ยวค่อยมาเก็บอ่ะ เดี๋ยวค่อยมาเก็บ คลิปนี้ก็อาจจะไม่มีอะไรมากนะครับ เพราะความสั้นมันแค่ สี่นาทีเท่านั้นเองนะครับ มาดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไง ผมว่าผมจะตัดไปตอนมันออกผลดีเลยนะครับเนี่ยทุกคน แต่ผมว่ามันน่าจะลอง นี่ครับ ตัดมาตอนออกผลแล้วนะครับ แต่มันก็ไม่ออกนะครับ เพราะกว่ามันจะโตได้เนี่ย มันยากลำบากมากเลยครับ ทุกคนช่วยบอกหนะครับว่ามันนานมากแค่ไหน เพราะตอนนี้ผมก็อัดคลิปตั้งแบบ ตั้งนานแล้วครับ ผมก็ไม่รู้ว่า ต้องอัดนานแค่ไหน เพราะ ผมว่า กว่ามันจะโตได้ งั้นผมจะมารีวิวต้น ส่วนของเจ้าต้นถั่วนะครับ ต้นถั่วตอนนี้ถ้าผมบอกไปทุกคนจะเชื่อไหมว่าผมมีต้นถั่วทั้งหมดเจ็ดต้นนะครับ แล้วก็จะมีโกโก้หลายหลายต้นนะครับ นี่นะครับ งั้นมาครับ วันนี้ผมจะมารีวิวต้นถั่วที่ติดสถานะโกนะครับ นี่นะครับ อันนี้ ผมล็อกเอาไว้ ผมต้องเอาหัวใจออก แป๊บนะครับ หาก่อน นี่อันนี้หัวใจ โอเค ผมล็อกแล้วนะครับ คนดูคิดว่ามันจะขายได้กี่บาทกันเชียวนะครับ มาดูกัน เลื่อนไปครับ นี่ครับ ต้นทั้งหมด สามแสนหกหมื่นหนึ่งพันนะครับ งั้นผมลองขายหมดคลังเลยดีกว่า น่าจะได้แพงอยู่ โอ้ แค่ล้านเดียวนะครับ ไม่เยอะมาก แล้วอันนี้นะครับ ก็จะเป็นส่วนที่ผมอาจจะได้มาทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ ผมขอไปแล้วครับ